วันนี้เรามา
พี่อัชราเราอยู่บ้านยุทธยาค่ะบ้านสวน
เมนู ที่อยุธยากันนะคะเอาไว้ทำ
แค่นั้นแต่ว่าอย่าเข้มข้นจนแบบ
คุณพ่อสรพงษ์
กับข้าวน่าอร่อยทั้งนั้นเลยใช่ค่ะ
ผงะก็แล้วกัน
เป็นเมนูที่เราจะขาย
แต่อร่อย
อร่อยไหม
ฉันเองกันนะคะครัวฉันเองเปิดประมาณเดือน
อย่างเราไม่กินนี่พอปุ๊บเราตัก
พอน้ำมัน
มิถุนายน
เลย
เดือดมันออกมัน
นะคะ
มันก็
จะจืดใช่ไหม
ที่ติดตามหน้าเพจได้เลย
ใช่คือถ้าคน
ถ้าไม่หนูเข้าใจว่างี้คือเราตั้งไว้นานนะ
นะคะ สวัสดีค่ะ
นานใช่ใช่
ถ้าใช่ไหม
ดูคุณป้าน่าจะชอบอยู่บ้านสวนมากกว่าค่ะเพราะดูคุณป้ายิ้มมีความสุข
ถ้าสั่งคนลูกค้าสั่งไปกินเนี่ย วางปุ๊บเขากินปั๊บเนี่ยมันจะอร่อยเลย
ใช่ใช่ใช่เพราะ
เดี๋ยวป้า
แต่ถ้าเขา
เราต้องเอาน้ำมัน
เขาจะกลับอยุธยา
คุยไปอีกอะไร
เอ้ยกลับกรุงเทพกับวันแต่ว่า
ใช่แต่
ไปอีก
เขากำลังเปลี่ยน
ว่าคนกรุงเทพอะพี่เหมียวบางทีเขามัวแต่เมามัวแต่ยังแบบ คือเขากินจานอื่นอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำเผื่อ
ใช่นะ
น่ากินไหม
คุณโยนี่เป็นอมตะเหรอคะไม่แก่เลยนะคะเนี่ยไม่ได้โม้เขาว่าอย่างเงี้ยค่ะแม่
มันไม่ใช่มนุษย์ค่ะ
กินยาอมตะไว้ค่ะ
<laughs> แม่ไม่ต้องหมดแม่กินปลาร้าสิเอาใหม่
ก็ไม่ใช่ยา
เรื่องไหม
กินยาอมตะไว้ค่ะ
ยานั้นก็คือ
คือ
คือปลาร้าบอง
ปลาร้า
ว่าแล้วเชียร์หนูคิดไปแล้วไม่มีผิดเลยว่าแม่ต้องกินปลาร้าแน่นอน
ใช่พี่นกเนี่ยแหละ
ที่ปลาร้าเนี่ยแหละอาหารไทยๆเรานี่แหละค่ะ
บ้านช่องโบราณบ้านยุทธยา
อายาอายุวัฒนะเหรอคะ
เออขนาด ปลามันยังหยุดเสียเลยอ่ะ ใช่ไหมมันยังอร่อย
แม่ก็เลยไม่
แต่ไม่มีกันบูดนะ
เลย ไม่
ปลายังหยุดเสียเลย
บูดไง
แม่ก็เลยเสียแทน
ใช่ไหมเราก็ต้องแบบ อมตะ ใช่ไหม
พี่รุจิเลศพี่ต้องสั่งแล้วนะปลาร้าเอาจริงแม่พูดขนาดนี้แล้วอะ
แม่อันนี้ตักอันนี้ให้ลูกหน่อยได้ไหมอ่ะ
อันนี้อร่อยนะ
อยากทานปลาเห็ดมากๆค่ะอันนี้บ้านเราเรียกอะไรนะพี่ขวัญ
เอาช้อนกลาง
เอ้ยช้อนกลางค่ะ
พี่ขวัญอันนี้บ้านเราเรียกอะไรนะเขาเรียกปลาเห็ด
ทอดมันแต่ว่าถ้าปลาเห็ดอะมันจะทำมาจากปลาแบบเล็กๆๆแล้วมันก็จะมีมะกรูดไม่มีถั่ว
ข้าวเหรอ
ได้จะให้แม่ตักอันนั้นให้
กิ้งกืออีกหนึ่งชนิดที่ธรรมชาติซะ
ทอดมันปลาฉลาดใช่พี่นกเก่งมาก
กิ้งกือ
ใช
เลย
่
ถ้าปลากายอ่ะ
แต่ไม่อยากเกิดเป็นกิ้งกือเพราะต้องซื้อรองเท้าเยอะมากเลยอ่ะ
อันนี้ปลาฉลาด
ทำไมอะคะแม่
มีเป็นร้อยร้อยขา
ปรับตามมุกแม่ไม่ทัน
เอาหนูตามตบมุก
มุกแม่เขาอะ
ถามตบมุก
เขาอาจจะแบบว่ามุก2499หน่อยอันธพาลคลองเมืองหน่อย
แบบปูระเบิดขวดเนี่ย
เออใช่ <laughs> แม่ระเบิดน้ำพริก
โอ้โห
น่ากินไหม
อ่ะแล้วไม่ชิมนี่เหรอเนี่ย
อ่ะแม่ชิมสิคะแม่ชิมสิคะ
อันนี้ก็คือ
ทุกคน กินไปด้วยนะคะขออภัย
อันนี้ปลาอะไรปลาอะไร
ปลานิล
ปลานิล
ปลานิลเขาเรียกอะไรล่ะ
ปลานิล ราดไอ้ที่ตากอะไรนะสามรสสามรส
สามรสเหรอ
ปลานิลสามรส
มีสามรส
คือใครที่มากินเมนูปลาบ้านเราเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่สดเลยนะคะเพราะว่ายังไงพี่ขวัญ
ต้มโคล้งนี่อร่อยนะเนี่ย
ยังไงคะพี่ขวัญ
ทำไมอ่ะ ปลาตับเอง ป้าเนี่ย
พี่ขวัญบอกพี่กินข้าวอยู่
อันนี้ก็ เพิ่มรสได้นะ
พี่กินข้าวอยู่ปั๊บ
เพิ่มได้ใช่ไหม
ใช่
เพิ่มรส
เพิ่มรสชาติที่ให้จัดขึ้นอีกนิดนึง
พี่นกสวยตั้งแต่ตอนนี้เลยไปกดตะกร้ามีแป้ง
เพราะว่าเครื่องเนี่ยมันก็มีน้ำออกได้เหมือนกันสับปะรดอะไรพวกนี้
กับลิปสติก สวยก่อน แก่แล้วก็ต้องสวยตอนนี้ก็ต้องสวย
สามารถเพิ่มความเข้มข้นได้อีก
มันขอกินยำวุ้นเส้นหน่อยค่ะเห็นป้ากินแล้วแบบว่า หยุดยาร้อนดิพี่อุบ
ทำไมมือสั่นนะ
ล
ป๊อปช่วยพี่ขวัญหน่อย
เป็นคนมือสั่น
เป็นคนมือไม่มีแรงค่ะ
เออช่วยพี่ขวัญหน่อย
เป็นคนแบบ
เห็นไหม อันนี้สั่นจริง
สั่นจริง
แต่เอาจริงนะตอนที่เป็นแอร์
เอาเครื่องให้เขาด้วยตักเครื่องให้เขาด้วย
มือไม่มีแรงมือสั่นอะแต่พอเป็นแอร์ไปสัก3 เดือนมือนิ่งเลยเหมือนเราไม่ค่อยได้ฝึกอะ นี่ พี่อัจฉราค่ะอำเภอบอกไม่ได้ค่ะเพราะขนาดไม่บอกก็มี
อันนี้อะไรอ่ะ
ยำหัวปียำ
คนบุกบ้านมาเต็มไปหมดเลยค่ะ
หัวปี
ชิมเลย
ส่งใกล้ๆน้ำหน่อยสิ
เอ็นดูอ่ะเขาก็รู้กันได้ไงก็ไม่รู้เนาะ
นี่ถึงขนาด
เป็นยำหมูซะแล้ว
อย่างนี้เลยเหรอคะ
เพราะว่ามันนั่งไม่ถนัด
อะไรหรอ
นั่นมันหมูแล้วต้องกินหมูปี
ฮะ
พี่อัจฉรากดติดตามไว้ได้นะคะ
ที่เมล็ดไป
ปีน้อยไปหน่อย
ทุกคนบุกบ้านเนี่ยไม่ได้มีแต่ในละครนะชีวิตจริงเนี่ยโดนบุกตลอดค่ะขนาดไม่เคยบอกว่าอยู่อำเภออะไรนะ
นี่ หัวปีป่ะ นี่หมู
หมูชิ้นใหญ่ๆหมูปีชิ้นไม่เล็กไหม
พวกน้ำพริกอะไรเงี้ยป้าทำหมดเลยวันนี้ค่ะวันนี้ก็ช่วยกัน
อันนี้ก็มีป้งโคร
เพราะว่าถ้าป้าทำคนเดียวอ่ะ ตอนนี้ก็คงอยู่ในห้องนอนแล้ว
หลายคนชอบถามว่าป้าทำเองหมดทุกอย่างเลยเหรอ
เพราะว่า ทุกคนจะให้ป้าแบบคือเอาทำเองหมดทุกอย่างอ่ะต้องทุกขั้นตอนเลยหรือเปล่าเพราะว่าอะไรรู้ป่ะนี่คนนี้เขาก็แม่ครัวคนนั้นเขาก็ใช่ไหม
แม่ครัว
เพราะฉะนั้น เราจะทำเองทุกขั้นตอนเพื่อ
ทานกี่คนคะคือวันนี้เรามาเทสเมนูครั้งที่2กันนะคะเอาไว้เปิดร้านครัวเชฟเอก
ดูจาร้อนดั่งตาอก
วันนี้ก็อยู่กันประมาณ
เออจริงพี่ส้มฉุน
ยำหัวปี
4-5 คน
ยำหัวปีหมูย่าง เป็นอย่างไร
มันเปรี้ยวนำนะแล้วก็ แต่มันเพิ่มเค็มได้อีกนิดนึงนะ
สวัสดีค่ะ
แต่ไม่เยอะนะ มันเปรี้ยวนำมาก โด่งไปนิดนึง
อ๋อหนวดเปรี้ยวไป
ที่อุบลเขาไม่ได้กลับไปค่ะเขากลับมากับพี่วงกดติดตามเราเลย
แล้วก็
กดติดตามได้เลยนะคะเพราะว่า
หวานนะตามมาอีกได้อีก
มีแต่เมนูน่ากินทั้งนั้นเลยหิ้วเลยค่ะอยากหิ้ว
จะเห็นว่าคุณป้าเขาไปไปมามาหิ้ว
หิ้ว รับหิ้วได้ไหม
ไม่พี่นกเมื่อวานไปเที่ยวอีทก็มาแต่วันนี้เรามาบ้านยุทธยาเขาก็ไม่มาเด้อ
เขาไปธุระของเขา
นะคะ
ไม่น้องทิพย์แต่ว่าหลายๆคนน่ะที่อายุเยอะๆเขาพิมพ์ Google ไม่เป็นนะ
แต่ว่าสภาพมันจะนี่หน่อยมะพร้าวบ้านเราไง
โอ้โห โอ้โหอันนี้คือมะพร้าวบ้านเรา
มะพร้าวน้ำหอมใช่ไหม
มะพร้าวบ้านเรา
ใช่แต่ว่ามันจะไม่สวยเหมือนที่เขาขายอ่ะ
เรา ปอกแบบธรรมดา
แต่ว่าอร่อยอร่อยจัดเพราะเป็นมะพร้าวน้ำหอม
มันสดสดสดมาก
ใช่
บอยมันต่อยแต่เช้า
สอยมาจากต้นเลยของคุณ
นี่ขอดูหน่อยค่ะแม่
ขอบคุณค่ะ
นี่อ่ะแม่ถือเลย
มีไม่มาก
คุณค่ะเพราะเอิญมือเนี่ยเหลือข้างเดียวค่ะ
มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยลูกจะไม่ใหญ่
อันนี้พี่เอปีนขึ้นไปเก็บเลยใช่ไหมคะ
กระชาก
ใช่ตอนช่วงโควิดนะพี่เขาเป็นห่วงเลยพอทุกคนบุกบ้านแล้วก็มากอดป้าอีก
หุยน้ำหอมจริง น้ำมันหอมจริงๆค่ะ
มันมีสองลูกก็สามลูกอ่ะ
มีสามลูกเดี๋ยวไป
อืม น้ำหอมมาก
เพราะอามีสี่ไงอากินไปลูก
น้ำหอมมาก
อีลูกนั้นแช่ไว้
หืม
หมดแล้ว
หมดไปแล้วน้ำมันน้อย
หืม
หมดแล้ว
เดี๋ยวนะ
โหพี่โยสวยมาก
คือพี่ไม่ดื่มด่ำแบบหน่อยนึงเหรอ
ไม่ละค่ะแม่เนี่ยไม่เลยค่ะพี่นก
ที่เขาขายลูกมันใหญ่น้ำมันเยอะ
น้ำหอมอร่อยมาก
ส่วนมากมันลูกเล็กนะนะ
นี่ถ้าแช่เย็นนะยิ่งอร่อยเลยนะแต่นี่เอาลงมาจากต้นแล้วก็เฉาะมาเลยค่ะ
อร่อยไหม
นี่ตรงนี้เนี่ย
เอาเนื้อไหมลูกขวัญ
ชอบใจมัน
จะได้เอาไปเฉาะเอาเนื้อออก
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวทำเองค่ะ
baitong
เพราะว่ามือไม่ตอนนี้มือเฉาะไปอ่ะมือก็ยังใช้มือก็ยังมีมือเดียว
อย่าไปกินเนื้อมันนะ มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมันจะหอม เนื้อก็หอมแต่ปกติอ่ะผู้ใหญ่จะชอบบอกเด็กว่าอย่าไปกินปากมันนะที่ปากนี่คือเขาเรียกว่าปากเนี่ยที่เขาเฉาะออกมาแล้วมีฝาเงี้ยเขาเรียกว่าปากไม่กินอ่ะทำไมกินแล้วไม่ดีเดี๋ยวปากจัด
แต่ผู้ใหญ่เอาไปกินเองนะ
ผู้ใหญ่อะเก็บไปกินเองอะสิ
งงปะ
เอามันนิ่ม
อร่อยอะตาย ไม่กินก็จัดอยู่แล้ว
พี่นกเราต้องกินง่ายๆเอาจริง ตอนอยู่กองถ่ายกินง่ายกว่านี้อีก
ได้สาม
คือมีอะไรก็ต้องกินอ่ะ
เนื้อมันก็อร่อย
มันได้แค่สามลูกนะคะขอโทษ
อืม เนื้อมันก็อร่อย
อาติ๋วไปไหนคะไม่เห็นเลย
ติวเหรอคะ
รอติดตามเจมอมแอนวีเลยค่ะ
เดี๋ยวก็เจอค่ะ
ทำแบบนี้หิวข้าวปิ๊กมา ปิ๊กมาเลยแล้ว
พอแล้วบอยเอ้ยมันร้อนลูก
เนื้อมันหอมมาก
ใช่ไหม บ้านน้องทิพย์ก็บอกว่าบ้านหนูก็เป็นกินมากอยากกินไปบักจากแต่ผู้ใหญ่กินปุ๊บ
แล้วก็ยำวุ้นเส้น
อืม
พี่นกนี่ไงเนี่ยเสื้อเหลืองเนี่ยครอบครัวหนู
มันสดนะแล้วมันใหม่ไงความสดใหม่เนี่ยมันอร่อยจริงๆมันหอมมากเลย เพราะฉะนั้น กินกับข้าวก็เหมือนกันค่ะขึ้นจากกระทะใหม่ๆมันจะอร่อยมาก
สวัสดีค่ะพี่จริน
อืม
แม่เสื้อแม่กับไอเนี่ย มะพร้าวมันเข้ากันมากเลย
ใส่น้ำปลาอีกหน่อย
เหมือนรู้ตัวว่ามันจะได้กินข้าวน้ำหอม
แก้วนำตามหมด
อืม
พี่จรินสวัสดีค่ะ
อย่างเสร็จก็ต้องเปรี้ยว ลองกินบอยแล้วเราจะ
อันนี้เก็บจากต้นเลยนะต้นในสวนเนี่ยค่ะมะพร้าว
ใช่
ดังนั้นเวลาเราจะคั้นน้ำกะทิทำอะไรเราก็จะใช้มะพร้าวน้ำหอมนะ
เวลาคั้นด้วยน้ำมะพร้าวน้ำหอมอะกะทิจะหอมมากแล้วก็มันอร่อยมาก
แล้วกับข้าวที่ใช้อย่างนี้ทำมันจะอร่อยมาก
ใช่
ก็จะใส่
วันนั้นทำขนมกล้วยอะอร่อยมากเลยนะ
พี่วาสนา
ไม่เอา
พี่วาสนาบอกว่าน่ารักมากครอบครัวอยุธยามีแต่อาหารอร่อยจริงค่ะพี่
จะหมดเอง
หมด
หมด
ต่อไปก็กินเนื้อมัน
น้ำพริกมีแบบไหนบ้าง พี่นกก่อนว่าคนเรามันมีแบบพี่นกมีเลยพี่นกมีลูกเลยพี่นกอยากมีพี่นก
อุ้ยหลายอย่าง
เนี่ย
มีเลย
เดี๋ยวมีให้ค่ะ
อยากมีไหมอยาก แต่หวันอยากมีไหมไม่อยาก
น้ำปลานี่อร่อยนะ
ตามสบายทุกคน
เฮ้ยอันนี้อร่อย
พักเที่ยงกันดูอยู่
อากาศร้อนหมีมาอยู่บ้าน
พี่ SK สวัสดีเจ้า
อากาศ ร้อนอยู่เหมือนกันค่ะพี่สอนนี่
พี่นกสบายใจมีเลยค่ะ
ร้อนอยู่เหมือนกันค่ะตอนนี้
หนูมีแมวแล้ว <laughs> หนูมีแมวแล้ว
เอาน้ำเฉยๆก็ได้อร่อยนะ
แกบอกว่าอยู่ลาว
โอ้ย
อืม
เนื้อมันกำลังดีมากเลย
เค็ม
พี่ไม่ได้อารมณ์เสียหรอก
เนี่ยแหละ
เขากินเค็ม
พี่แค่งงว่าทำไมเราต้องคิดเหมือนกันสำหรับพี่ใครอยากจะแต่งงานใครอยากจะเอาสิ
อาหาร และกับข้าวของร้านครัวชั้นเอกเรานะก็จะใช้มะพร้าวจากต้นพวกนี้แหละ
ถ้าพี่ไม่ได้อยากอะ
ให้แม่มองกล้อง
มาปรุงอาหารให้กินค่ะ
เอานี่กำลังตีเนี่ยเอา โอ้ย
อืม
ฮะ
อร่อย อืม
ใช่
อร่อยจริงดูสิเนื้อมันกำลังดีมากเลย อิ่มข้าว อิ่มข้าวเลยอ่ะ
อะไรนะ
อิ่มข้าวเลย
อิ่มข้าวเลย นี่กินนี่ดีกว่า
ทานสดๆจะอร่อยใช่ค่ะพี่จริน
อร่อยมากค่ะ
อันนี้คือเอามาจากต้นเลยยังไม่ถึงเสี้ยววินาทีก็ถอดละ
คือปกติอ่ะชอบเจอป้าข้างบ้านอ่ะเวลาถามเรื่องแบบแต่งงานยังมีลูกยังมีครอบครัวยังไม่รู้อยากรู้ทำไมแต่ว่าสุดท้ายอ่ะเป็นเราเราจะไม่ถามอะไรแบบนี้เพราะว่ามันก็เป็นชีวิตเขาเป็นเรื่องของเขาเขาไม่อยากมีลูกก็แล้วแต่เขาดิ ใช่ไหมคะ ไม่ได้โกรธค่ะพี่นกแต่มันเป็นคำถามที่มันจะไม่ไปถามใครหรอกว่าแบบอยากมีลูกทำไมไม่มีลูกล่ะเธอทำไมไม่แต่งงานทำไมไม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้สึกว่าแบบ แล้วยังไงวะถามเราได้อะไร เป็นแนวป้าข้างบ้านนะพี่ ที่งงว่าป้าจะถามอะไรหนูนักหนา พี่นกไม่ได้ว่าอะไรแค่บอก อยากมีแมวส้มเพิ่มเดี๋ยวนี้เขาให้เลี้ยงแค่4 ตัว